สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเกมนัดตกค้างประจำเช้าวันศุกร์ที่ สิบสาม พฤษภาคมกันเลยดีกว่า ก็ปรากฏว่าสเปอร์ครับเปิดบ้านถล่มเอาชนะอาร์เซนอลไป สามศูนย์ เกมนี้เจ้าบ้านได้ประตูจากแฮร์รี่เคนยิงไป สอง ประตู แล้วก็อีกหนึ่งลูกมาจากซอนเฮิงมิน นั่นก็เลยทำให้สถานการณ์ของทั้งสองทีมเนี่ยอาร์เซนอลก็ยังอยู่อันดับที่ สี่ มี หกสิบหก คะแนนเหมือนเดิม แต่ว่าสเปอร์ครับไล่มาแล้วที่ หกสิบห้า คะแนน คราวนี้อันดับ สี่ ใครจะได้ไปต้องลุ้นอีก สอง นัดที่เหลือ ไปดูกันที่ดาวซัลโวล่าสุดก็ยังคงเป็นโมซาลาห์ที่ซัดไป ยี่สิบสอง ประตู เดี๋ยวส่งท้ายกันที่โปรแกรมนัดรองสุดท้ายของฤดูกาลนี้นะฮะวันอาทิตย์ที่ สิบห้า พฤษภาก็จะมีสเปอร์เปิดบ้านเจอเบอร์ลี่ วิลล่าพบพาเลซ ลีดเจอกับไบรตัน วัตฟอร์ดพบเลสเตอร์ เวสต์แฮมพบแมนซิตี้ ฟูฟเจอนอริช แล้วก็เอเวอร์ตันเจอกับทางเบรนท์ฟอร์ด ก็จะปิดท้ายด้วยคู่มันเดย์ไนท์ระหว่างนิวคาสเซิลเปิดบ้านเจอกับอาร์เซนอล